ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ9อันดับพระรูปหล่อรูปเหมือนรุ่นแรกของพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมของเมืองไทย ที่มีราคาเช่าหาและเปลี่ยนมือค่อนข้างสูง และเป็นที่ต้องการของนักนิยมสะสมพระเครื่องของเมืองไทย จะด้วยบารมีของหลวงพ่อหลวงปู่และความศักดิ์สิทธิ์อันเนื่องจากอิทธิปาฏิหาริย์ ประสบการณ์ผู้ที่บูชาต่างก็เห็นและสัมผัสได้ และด้วยจำนวนที่สร้างมีน้อยและหายาก จึงทำให้รูปหล่อรูปเหมือนรุ่นนิยมดังกล่าว จึงมีราคาเช่าหาที่แพงขึ้นเรื่อยๆ และเป็นที่ต้องการของนักนิยมสะสมพระเครื่องต่อไปในอนาคต หวังว่ารายการนี้จะเป็นส่วนหนึ่งให้นักสะสมรุ่นใหม่ ได้เข้าใจและรู้จักที่ไปที่มาของพระรุ่นดังกล่าว และนี่ก็คือ9อันดับพระรูปหล่อรูปเหมือนรุ่นแรกของพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมของเมืองไทยในชุดที่3อันดับที่ 9 รูปหล่อรุ่นแรกหลวงปู่แก้วเจสาโรวัดระหารไร่จังหวัดระยอง รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2521 โดยอุดผงพลาย หลวงปู่แก้วเจสาโรวัดระหารไร่ท่านเป็นพระคู่บารมีของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ หลวงปู่ทิมท่านเคยบอกว่าท่านแก้วเสกก็เหมือนท่านเสกใช้ได้เหมือนกัน รูปหล่อหลวงพ่อแก้วเจสาโรรุ่นแรกโดยตามประวัติการสร้างรูปหล่อรุ่นนี้นั้น เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2527 ขณะที่หลวงปู่แก้วมีอายุได้101 ปีท่านได้ปรารภกับลูกศิษย์เรื่องหาเงินมาจัดงานศพเมื่อท่านมรณภาพไปแล้ว แม้คณะศิษย์อยากให้หลวงปู่ได้อยู่โปรดศิษย์อีกนานๆแต่เพื่อไม่ให้ขัดกับดำริที่ท่านได้ตั้งใจไว้แล้วนั้นจึงได้คิดหา ทุนทรัพย์มาให้หลวงปู่ตามที่ท่านได้ลำริไว้ทำให้คณะศิษย์ได้สร้างรูปเหมือนนั่งสมาธิลอยองค์ก้นเจาะอุดผงจินดามณีคลุกเคล้ารวมกับผงขี้เถ้าคนตายวันเสาร์เผาวันอังคารจำนวน7ศพ ในส่วนเนื้อโลหะที่นำมาสร้างรูปเหมือนหลวงปู่แก้วสร้างจากตะกรุดหลายดอกหลายอาจารย์ซึ่งรวมตะกรุดของหลวงปู่ทิมด้วยพร้อมกับชนวนพระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมปี 2517 นับว่าเป็นรูปเหมือนรุ่นแรกและเพียงรุ่นเดียวของหลวงปู่แก้วเกสาโร ที่มีประวัติที่มาชัดเจนไม่คลุมเครือเล่นหาเป็นสากล จำนวนการสร้างน้อยมากๆจะสร้างเพียง2เนื้อแบ่งออกเป็นเนื้อโลหะสำริดสร้าง 1,600 องค์กับเนื้อนวโลหะ ซึ่งหาเจอยากมากๆสร้างแค่200 องค์เท่านั้น ส่วนราคาเช่าหาสำหรับรูปหล่อรุ่นแรกหลวงปู่แก้วเกสาโร วัดละหารไร่จังหวัดระยองปี 2527 นี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 8 รูปหล่อรุ่นแรกหลวงปู่ผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2517 หลวงปู่ผางกิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตหรือวัดดูนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ผู้โด่งดังที่ได้อุทิศตนแก่พระพุทธศาสนา จนประชาชนชาวพุทธเลื่อมใสศรัทธาท่าน และเวลามีงานบุญใดๆท่านก็จะเป็นองค์ประธานร่วมอนุโมทนาในการทำบุญในครั้งนั้นด้วย ท่านได้สร้างพระพุทธรูปสร้างสาธารณะให้ดียิ่งขึ้นเพื่อเจริญพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ตามประวัติรูปหล่อของหลวงปู่ผางรุ่นพิเศษนี้สร้างขึ้นโดยพันเอกเฉลิมคำรบวงศ์รองเจ้ากรมขนส่งทหารบกเป็นประธานดำเนินการจัดสร้าง แล้วนำไปให้หลวงปู่ผางปลูกเสกณเจดีย์แก้ววัดอุดมคงคาคีรีเขตอำเภอมัญจาคีรีเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2517 และนำเข้าร่วมพิธีปลุกเสกอีกครั้งในพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธชินราชภปร.จังหวัดพิษณุโลกโดยกองทัพภาคที่ 3 ซึ่งมีพลเอกสำราญแพทย์กุลเป็นประธานดำเนินงาน ซึ่งได้นิมนต์พระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศ พร้อมหลวงปู่ผางร่วมปลุกเสกด้วย ข้อสังเกตการสร้างรุ่นนี้สร้างพิเศษเพียงรุ่นเดียวจำนวนมีเพียง 2,000 องค์เท่านั้นโดยไม่มีจำหน่ายให้บูชาโดยทั่วไป และไม่มีการตกแต่งองค์พระ ด้านใต้ฐานมีคำว่าผางและบางองค์จะตอก อักษรชอชิงซึ่งเป็นจุดสังเกตของรุ่นนี้ ส่วนราคาเช่าหาของรูปหล่อรุ่นแรกหลวงปู่ผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่นปี 2517 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 7 รูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อหีดวัดนาบุญจังหวัดชุมพร รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2515 หลวงพ่อหีดวัดนาบุญท่านเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์ลุ่มน้ำหลังสวนจังหวัดชุมพรพ่อท่านหีดท่านเป็นคนรูปร่างเล็กเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวสมถะมีผู้เคารพศรัทธาท่านมากมายเป็นที่พึ่งทางจิตใจของชาวบ้านนาบุญ พ่อท่านหีดท่านได้ใช้วิชาที่ท่านร่ำเรียนมาสงเคราะห์ญาติโยมที่มาพึ่งท่านทั้งเรื่องการรักษาโรคแผนโบราณโดยใช้สมุนไพรและการทำเครื่องรางของขลังเช่นตะกรุดแหวนพิรอด พิรอดแขนลูกอมเสื้อยันผ้ายันผ้าปิดตาพระเครื่องเนื้อว่านยาเป็นต้น รูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อหีดเป็นพระที่มีประสบการณ์สูงเป็นที่นิยมของชาวชุมพร และบุคคลทั่วไปรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีราคาขยับสูงขึ้นเรื่อยๆและหายากขึ้นทุกวันเพราะมีจำนวนการสร้างน้อยตามประวัติบอกว่าจำนวนการสร้างราว900องค์เท่านั้น เป็นพระที่มีประสบการณ์ในพื้นที่มากพุทธคุณเด่นทางด้านคงกระพันมหาอุดเหนียวสุดๆนับเป็นเกจิสายเหนียวเมืองชุมพรอีกท่านที่มีคนเลื่อมใสศรัทธาทั้งในและต่างประเทศ ส่วนราคาเช่าหาของรูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อหีดวัดนาบุญจังหวัดชุมพร ปี 2515 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ 6 พระรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักจังหวัดนครศรีธรรมราช พระรูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2508 หลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช พระเกจิอาจารย์ที่ถูกกล่าวถึงมากในอดีต ขนาดมีฉายาในเหรียญของหลวงพ่อแดงว่าเหรียญแรกชีวิต เพราะในภาคใต้สมัยนั้นร้อนระอุไปด้วยความวุ่นวายทางการเมืองประกอบกับพื้นที่ห่างไกลความเจริญในสมัย ครูบาอาจารย์จึงเป็นที่พึ่งของคนในพื้นที่ และผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆได้อย่างที่เรียกว่า ศิษย์ไม่มีครูเหมือนงูไม่มีพิษ หลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักในสมัยคนรุ่นปู่นั้นเหมือนศูนย์รวมใจในหลักที่ว่านับถือหลวงพ่อแดงอาจารย์เดียวกันมีไรก็ค่อยๆคุยกัน เพราะหลวงพ่อแดงนั้นเป็นที่นับถือและเคารพยำเกรงอย่างมาก พระรูปหล่ออุดกิ่งรุ่นแรกปี 2508 ของหลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลัก เจ้าของตำนานเหรียญแรกชีวิตอันลือลั่น ท่านเป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันกับหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์ โดยมีพระอุปชากลายวัดหาดสูงเป็นผู้ถ่ายทอดวิชา รูปหล่อโบราณอุดกริ่งรมดำเนื้อผสมโลหะศักดิ์สิทธิ์อุดเม็ดกริ่งด้วยตะปูตอกโบสถ์ สร้างจำนวน 8,000 องค์ที่บริเวณวัดคอกหมู แล้วนำกลับไปปลุกเสกที่วัดภูเขาหลัก ส่วนราคาเช่าหาของพระรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลัก จังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2508 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ 5 รูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์โก่งธนูจังหวัดลพบุรี รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2505 หลวงพ่อพริ้งหรือพระครูประสาทวรคุณยอดพระเกจิอาจารย์ของเมืองลพบุรี ในยุคหลังปี 2500 ท่านเป็นพระเกจิองค์หนึ่งที่ได้รับความนิยมจากวัดต่างๆให้ไปปลุกเสกพระที่วัดเพราะชื่อของท่านเป็นมงคลดี หลวงพ่อพิงเป็นพระปฏิบัติดีและถ่อมตัวไม่ค่อยแสดงออกว่าท่านมีความเชี่ยวชาญด้านวิทยาคุณ ท่านเคยกล่าวกับลูกศิษย์ว่าตั้งแต่บวชมาหลวงพ่อพิงไม่เคยไปเรียนวิชาอาคมจากพระเกจิรูปใดๆเลย ท่านจะศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองจากตำรับตำรา หลวงพ่อพิงเคยกล่าวว่าบทสวดมนต์ที่อยู่ในหนังสือ7ตำนานหรือ12ตำนานจะบทไหนๆก็สามารถนำไปใช้ได้ให้เกิดผล เริ่มแรกหลวงพ่อพิงท่านไม่นิยมสร้างวัตถุมงคล ลูกศิษย์พยายามรบเร้าให้สร้างแต่ไม่สำเร็จจนกระทั่งปีพ.ศ. 2504 หลวงพ่อได้รับแต่งตั้งเป็น พระครูประสาทวรคุณ ลูกศิษย์ได้ขอให้ท่านสร้าง ท่านจึงเมตตาให้สร้างรูปหล่อโบราณรุ่นแรกของท่านนี้สร้างประมาณปีพ.ศ. 2500 จะอุดกริ่งด้านหลังด้านหน้าจะเขียนว่า หลวงพ่อพิงไม่ใช่หลวงพ่อพิงเป็นรูปหล่อที่มีประสบการณ์สูงมากๆ พวกทหารลพบุรีนิยมกันมากโดยเฉพาะในเรื่องของแคล้วคลาดเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรี ส่วนราคาเช่าหาของพระรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อพิงวัดโบสถ์กงธนูจังหวัดลพบุรีปี 2505 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 4 รูปหล่อรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อรุ่งวัดบางแหวนจังหวัดชุมพร รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2500 หลวงพ่อรุ่งท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีความรู้ด้านไสยศาสตร์และยาสมุนไพรรักษาโรค และมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนพระสงฆ์ทั่วๆไปคือมีเคราที่โกนไม่เข้ามีผู้ให้ฉายาท่านว่า หลวงพ่อรุ่งเคราเหล็ก ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีคุณธรรมอันประเสริฐเคร่งครัดในพระธรรมวินัยเปี่ยมด้วยความเมตตามักน้อยถ่อมตนจนเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของคนทั่วไป ผู้ใดมีรูปของท่านไว้บูชาเชื่อกันว่าจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเช่นนามของท่าน หลวงพ่อท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีอายุยืนยาวถึง 99 ปีลูกศิษย์และประชาชนที่ศรัทธาได้สร้างรูปเหมือนหลวงพ่อรุ่งไว้สักการะที่วัดบางแหวน พระเครื่องของท่านนั้นมีอยู่เพียงรุ่นเดียวคือรูปเหมือนและเหรียญรูปท่านที่สร้างในปีพ.ศ. 2500 โดยสร้างเป็นรูปท่านแต่มีหนวดมีเคราตามที่บอกไว้ตั้งแต่ต้น รูปเหมือนและเหรียญของท่านนั้นค่อนข้างหายากพอสมควรเพราะชาวบ้านที่ครอบครองไว้ต่างก็หวงแหน เพราะไม่ได้สร้างไว้มาก พระหลวงพ่อรุ่งจะส่งผลใน ด้านอยู่ยงคงกระพันมหาอุดรวมทั้งป้องกันไฟได้ด้วย เคยมีคนไปพบรูปเหมือนและตะกรุดของท่านตกอยู่ในกองไฟที่ชาวบ้านเผาป่าเพื่อทำไร่แต่ปรากฏว่ารอบๆบริเวณนั้นไม่ถูกไฟไหม้เลย ส่วนราคาเช่าหาสำหรับรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อรุ่งวัดบางแหวนจังหวัดชุมพรปี 2500 นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับ ที่ 3 รูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐม รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2500 หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหรือพระราชธรรมาภรณ์ หรือหลวงพ่อเงินจันทสุวรรณโนวัดดอนยายหอม พระเครื่องของท่านเป็นที่ต้องการของนักสะสมพระเครื่องเป็นอย่างมาก เนื่องจากพุทธคุณจากประสบการณ์ของผู้ที่พกพาเป็นที่ประจักษ์และพบเห็นกันบ่อยๆ ท่านเป็นทั้งพระนักพัฒนาพระปฏิบัติมีเมตตาธรรมต่อประชาชนทั่วไป และหลวงพ่อเงินท่านยังเคร่งครัดในพระธรรมวินัยอย่างมาก ความรู้ด้านวิชาคาถาอาคมของท่านก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใคร รูปหล่อรุ่นแรกเป็นเพียงรูปหล่อโบราณรุ่นเดียว ของหลวงพ่อเงินที่ออกจากวัดดอนยายหอมและทันหลวงพ่อเงิน ท่านสร้างไว้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2500 เพื่อหาเงินมาสร้างโรงพยาบาลจึงเป็นที่มาของชื่อรุ่นต่างๆเช่นรูปหล่อรุ่นแรก รูปหล่อรุ่น 2500 และรูปหล่อรุ่นสร้างโรงพยาบาล ส่วนโรงพยาบาลนั้นบางท่านว่าสร้างอาคารพระสงฆ์ที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม แต่บ้างก็ว่าเป็นอนามัยดอนยายหอม ถือเป็นของดีน่าใช้ที่ราคาไม่แพงเพราะจุดประสงค์การสร้างดีเพื่อรักษาชีวิตคน พุทธลักษณะเป็นพระรูปหล่อโบราณแบบหล่อช่อนั่งขัดสมาธิราบบนฐานเฉียงใบหน้าแม้จะมีมิติแค่ ไม่ลึกชัดนัก ของจีวรเรียบร้อยเป็นริ้วมีความคมชัดพอประมาณ ที่ก้นองค์พระมักจะมีรอยตะไบหยาบแต่งก้นให้เรียบร้อยและมีการตอกชื่อคำว่าหลวงพ่อเงินที่ฐานด้านหน้า เว้นแต่องค์ที่มีเดือยและก้านช่อเดิมๆจะไม่มีการแต่งตะไบ แต่งก้นและตอกชื่อ ส่วนราคาเช่าหาของรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐมปี 2500 นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่2รูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อปลอดวัดในปากทะเลจังหวัดเพชรบุรี รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2498 หลวงพ่อปลอดวัดในปากทะเลอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีหนึ่งในศิษย์ของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน หลวงพ่อปลอดท่านเป็นพระร่วมสมัยเดียวกันกับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ตั้งแต่ครั้งที่หลวงพ่อแก้วท่านอยู่ที่วัดปากทะเลก่อนที่หลวงพ่อแก้วท่านจะไปครองวัดที่วัดเครือวันท่านได้มอบหมายให้หลวงพ่อปลอด ครองวัดปากทะเลแทนท่าน รูปหล่อหลวงพ่อปลอดวัดในปากทะเลจังหวัดเพชรบุรีนี้ได้มีเกจิชื่อดังเมืองเพชรบุรีร่วมปลุกเสกหลายรูปอาทิหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงหลวงพ่อสุขวัดบันไดทอง หลวงพ่อบุญรวบวัดในปากทะเล หลวงพ่อเบี้ยวัดไซทองเป็นต้น ด้านพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตาแคล้วคลาดและอยู่ยงคงกระพันพุทธคุณครอบจักรวาลเด่นทางมหาเสน่ห์เหมือนกับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วถ้าเก็บไว้ที่บ้านป้องกันไฟไหม้โจรผู้ร้ายเรียกว่าสารพัดกัน ซึ่งปัจจุบันหายากมากแล้ว ส่วนราคาเช่าหาของรูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อปอดวัดในปากทะเลจังหวัดเพชรบุรีปี 2498 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่1รูปหล่อไต้ฮงกงรุ่นแรกมูลนิธิปอเต็กตึงพระพลาชัยกรุงเทพมหานคร รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2493 หลวงปู่ไต้ฮงกงเป็นพระเถระชาวจีนที่คนไทยเชื้อสายจีนนิกายมหายานรู้จักกันดีมีชีวิตอยู่ในสมัยพันกว่าปีที่แล้วเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่ไต้ฮงกงเกิดที่เมืองเหวินโจวมณฑลเจ๋อเจียง ในปีพ.ศ. 1582 สมัยราชวงศ์ซ่ง ส่วนมูลนิธิหัวเขี้ยวปอเต็กตึงเสียงตึงหรือที่รู้จักกันดีในมูลนิธิปอเต็กตึง ตั้งอยู่บนถนนพระพลาชัยกรุงเทพมหานคร มีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะสมาคมเก็บศพไร้ญาติที่บำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมไทยมากมาย และเนื่องในโอกาสครบรอบ 40 ปีแห่งการก่อตั้งมูลนิธิปอเต็กตึง ตรงกับวันที่ 1-15 มิถุนายน ปี 2493 ทางมูลนิธิได้จัดสร้างรูปหล่อจำลองไต้ฮงกงโจซือขนาดเล็กขึ้นโดยจำลองแบบมาจากรูปจำลองหลวงปู่ไต้ฮงกงโจซือขนาดใหญ่เป็นรูปพระภิกษุ ไต้ฮงกงนั่งสมาธิเต็มองค์แบบมารวิชัยห่มผ้าคลุมมีรัดประคบแบบพระจีน หล่อด้วยเนื้อทองเหลืองจำนวน 100,000 องค์แบ่งออกเป็น2แบบคือแบบอุดกริ่งและไม่อุดกริ่งอย่างละ 50,000 องค์ประกอบพิธีทางศาสนาทั้งฝ่ายหินยานและมหายานมีสมเด็จพระสังฆราชอยู่วัดสระเกศเป็นประธานเททองและยังได้อาราธนาพระเกจิชื่อดังทั่วทุกภาคกว่า108รูปในสมัยนั้นร่วมปลุกเสก นับเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากพิธีหนึ่งในยุคนั้นเลยทีเดียว ส่วนราคาเช่าหาสำหรับรูปหล่อไต้ฮงกงรุ่นแรกมูลนิธิปอเต็กตึงพระพาชัยปี 2493 นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ ครับ และนั่นก็คือ9อันดับพระรูปหล่อรูปเหมือนรุ่นแรก ของพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมของเมืองไทยในชุดที่3และพบกันใหม่ในชุดที่4อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจผู้จัดทำด้วยนะครับ และพบกันใหม่ใน EP ต่อไป สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ